กราบสวัสดีทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะพาไปห้องบอสสุสานวีรชนเกลเมียนะครับ ไปกันแบบวิธีง่ายๆเลยนะ หลังจากเพื่อนๆสำรวจ dungeon แห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บกระดิ่งสุสานให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราจะวิ่งกันไปห้องบอสยาวๆเลยนะ วิธีการไปนะครับ เหมือนเดิมครับผมเราหลบเข้าทางซ้ายตรงนี้นะฮะ จะมี skeleton 2ตัวนะครับ เป็น undead นะฮะ ตัวนี้อย่าไปสนใจมันนะอ่ะพอรถม้าเหยียบมันปุ๊บเรารีบวิ่งลงไปทางซ้ายครับ ทีนี้มันจะมีห้องอยู่ขวามือนะครับ กระโดดเข้าไปเลยครับผม เราจะใช้ห้องนี้เป็นจุดพักพิงก่อนนะฮะ ต้องฆ่ามันตาย2ทีนะฮะ ตรงนี้เราจะรอให้รถม้ามากลับหัวตรงนี้นะครับ หลังจากรถม้ากลับหัวปุ๊บ เราก็จะใช้ก้าวสุนัขล่าเนื้อนะครับ หลบลาวาตรงนี้นะครับ แล้วก็รีบลงไปให้เร็วนะฮะ ไม่ต้องตามไปถึงรถม้านะครับ ตรงนี้จะมีช่องเห็นไหมฮะ ให้ชิดขอบไว้นะครับ แล้วก็เดินลงไปเฉยๆเลยฮะ ลงมาถึงตรงนี้ได้ก็หันหน้ากลับมาครับผม ลงมาอีกทีนะ ตรงนี้จะมีไม้พาดเป็นตัวกากบาทอยู่เห็นไหมฮะ เราค่อยๆขยับไปให้ตรงจุดกลางนะครับ เนี่ย พยายามดูองศาให้ดีนะครับ บางทีมุมกล้องมันหลอกตาเนาะ เราต้องดูว่าเราต้องตั้งฉากแบบนี้ครับ 90 องศานะฮะ แล้วก็รอรถม้ามา แล้วก็เตรียมก้าวสุนัขล่าเนื้อไว้นะครับ ตรงนี้เดินลงไปเลยนะฮะ พยายามหันหน้าไปทางเดียวกับหัวรถม้านะฮะ นี่ครับ เราจะรอให้รถม้ากลับหัวตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะกระโดดออกทางหลังนะครับ เราลงตรงลาวาไม่เป็นไรครับ เราใช้ก้าวสุนัขล่าเนื้อมูฟไปครับ ไปเรื่อยๆฮะ 3 ครั้งมาถึงตรงนี้ปลอดภัยนะครับ และแล้วเราก็จะขึ้นไปข้างบนนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นห้องบอสแล้วนะ ตรงนี้นะครับ นี่มีกระดิ่งสุสานระฆังสุสานอยู่นะฮะ หลังจากนั้นตรงนี้ก็เป็นห้องบอสนะครับ ผลักเข้าไปเลยนะ เรามาถึงตรงจุดนี้ได้แล้วเราปลอดภัยแล้วนะ ถึงแม้ว่าเราเข้าห้องบอสไปเราจะตายเราก็จะกลับมาเกิดตรง บริเวณแถวๆนี้ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีลิ่มมาริกาอยู่นะฮะ นี่ครับขวามือนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีลิ่มมาริกาอยู่ ตรงนี้ก็คือเราจะไม่ต้องวิ่งมาเหมือนอย่างทีแรกแล้วนะฮะ จอยผมนะครับ เหมือนค่อนข้างจะมีปัญหานะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ลงมาตรงนี้ซ้ายขวาปลอดภัยนะครับ ไม่มี monster แอบอยู่แต่อย่างใดนะฮะ ก็เดินตรงไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ห้องบอสนะครับ บอสก็จะเป็นหมาป่าราดากอนนะครับ เป็นหมาป่าสีชาติเนาะ ทางมาค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับสำหรับ dungeon นี้นะ buff ให้เรียบร้อยครับ เพราะว่าเราจะไปกันแบบม้วนเดียวจบนะ เติมยาให้เรียบร้อยครับผม พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ อ่ะ เรียกทิชีออกมาก่อนนะครับ ตัวไม่หนาเท่าไหร่นะครับตีทีสองทีก็เลือดแตกนะก็ เป็นที่เรียบร้อยครับเทคเดียวผ่านนะฮะ คือบอสไม่โหดแต่ว่าทางที่จะมานะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะสำหรับ dungeon นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาเก็บรากมรณะไปให้ เกอแรงใช่ไหมฮะ ก็ตรงนี้จะมีหนึ่งที่นะครับ สุสานวีรชนเกลเมียนะครับว่างๆก็มาเก็บกันได้นะครับ สำหรับเทปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ